รายการ Raid The Cage นะครับ อ่า เรา ก็
Raid The Cage อีกแล้ว
ใช่ เราก็นำเสนอไปหลายรอบนะครับ ซึ่งรายการนี้เนื้อหอมมากนะครับ เวลาผ่านไปกี่ครั้งกี่ครั้งก็มีประเทศนู้นประเทศนี้หยิบไปซื้อไปทำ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 
เนื้อหอมจริง
อา
นะครับ แต่บ้านเรานั้น ไม่ไม่พูดแล้วกัน
หกสิบวิพิชิตแสนครับ
โอ้ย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 ไอ้นี่ไอ้ที่ไม่ได้เลยทีเดียวเออ
<laughs> แม่ ครับส่ง ส่งพาไปดูเกมได้ไงนะครับ มีพูดถึงอยู่
ครับผม
ครับผม
อ้าวนะฮะซึ่งล่าสุดนะครับ มีอิตาลีนะครับ ซื้อไปทำแล้วอ่า
เออ
นะครับ อ่า ชื่อชื่อรายการเขาชื่อว่า The Cage Fendi is Kappa
อ่า
นะครับ ก็คือไปโกงนะครับหนีออกจากโกงให้รอดละกันอะไรอย่างงี้
อืม
The Cage Fendi is Kappa นะครับ
อืม
อ่ะซึ่งเขาเนี่ยจะออกอากาศนะครับ วันอาทิตย์นี้วันที่แปดอ่า
ครับ
นะครับ เวลา
ครับ
เวลาเหมือนจะ prime time ด้วย เออสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ และ on air เออคือ premiere วันอาทิตย์ แต่ on จริงก็คือจันทร์ถึงศุกร์สองทุ่มครึ่งเวลา prime time เออ
อืม
โอ้ เวลาดี
ดีที่ไม่ออนตอนเย็น
เออ ไม่ on ตอนเย็นนี่ on prime time เลยนะอ่า
อืม
แต่ปัญหาคือว่าเขาไม่ได้เอา format อิสราเอลปกติที่เป็นตอบคำถามสิบข้อถูกหนึ่งข้อ แล้วคนแล้วคนที่อยู่ข้างล่างไปเอาของ ไม่ใช่อย่างนั้น
อืม
เขาใช้รูปแบบของสหรัฐอเมริกานะครับ ที่ต้องมีแข่งกันก่อน แล้วก็ใครชนะก็มีสิทธิ์ไปคว้าของรางวัลซึ่งจะกี่ตังอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป
ครับ
อืม
นะครับ ซึ่งการใช้รูปแบบเนี้ยการันตีแจกตังค์แน่ แต่แจกใครเท่าไหร่ <laughs> นั่นเอง
อา
นะครับ เขาจะได้ของอะไรเท่าไหร่แล้วแต่เขาเลย เออนะนี่รายการเขาเป็นอย่างนี้นะครับผมอ่ะซึ่งรายการนี้นะครับ ผลิตโดย Endemol Shine อิตาลีนะครับเป็นการแข่งขันระหว่างสองทีม
อืม
ทีมละสองคนนะครับ
อืม
คนหนึ่งอยู่ข้างบนตอบคำถาม อีกคนอยู่ข้างล่างไปเอาของ
อืม
นะครับ คนที่อยู่ข้างบนตอบคำถามเพื่อสะสมเวลานะครับ แล้วคนข้างล่างก็เข้าไปใน cage นะครับ เพื่อที่จะเอาของแล้วออกมาให้ได้
อืม
หมด ถ้าเอาของออกมาได้ก่อนหมดเวลาก็ได้ของไป ถ้า
อืม
ประตูปิดก่อนจบเลย
อืม
นะครับ ก็จะได้แพ้ก็จะแพ้ไปนะฮะอะไรอย่างนั้นนะครับ อันนี้กติกา concept คร่าวๆนะฮะอ่า
อือฮึ
เพราะว่าถ้าเวอร์ชันอิสราเอลปกติเนี่ย ก็คือถ้าออกมาไม่ได้ก็คือเลิกเหมือนกัน ไม่ได้เลยเลย
ไม่ได้ของแม้แต่ชิ้นเดียว
เออ ไม่ได้ของ แต่บางที่อาจจะให้ อันนี้แล้วแต่ที่ เออ
นะ ก็จะเหมือนกับบ้านเรานะครับผม ที่ออกมาไม่ทันภายใน หกสิบ วินาทีนะครับผมก็
โดนประโดนประตูหนีบนะครับ
นั่น
นะครับ <chuckles>
อ่ะ เอ้ยแต่ที่นี่ยังดีนะ ถ้าโดนประตูหนีบแล้วยังมีส่วนใดส่วนหนึ่งออกออกนอกประตูได้ก็ถือว่าให้นะ
อืม
เออ
ก็ยังดี
แล้วสรุป
อย่างน้อยอ แต่อย่างน้อยต้องออกครึ่งตัว
ครึ่งตัวอ่า
ใช่ ๆ นะครับ สรุป หกสิบ วินี่คือเราไปก๊อบเขามาใช่ไหม หรือยังไงนะครับ
อือฮึ
<chuckles> อ้าว ไม่ใช่เหรอ <chuckles> คนละรายการเหรอ?
ไม่ไม่ไม่ ไม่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 
คนละรายการ
เราต้องดูความจริงก่อนนะครับ เราต้องสืบไปก่อนว่า Raid The Cage เนี่ย เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยนานแล้วรายการเนี้ย
นานนานมานานมานาน
สองพัน
หกสิบ วิ พิชิตแสนครับ
โอ้ย นี่ก็จะพาไปให้ได้เลยนะครับผมอ่ะเอาเป็นว่าอิตาลีซื้อแล้วนะครับผมรายการอื่นจะ
ครับ
หมายถึงว่าประเทศอื่นเขาจะซื้อกันต่อไหมนะครับเพราะช่วงนี้
อืม
เออ
ยอมรับว่าเนื้อหอมจริงๆ
เนื้อหอม
อืม
ใช่ ๆ แต่ผมว่ารายการนี้จริง
อืม
ๆ ไทยก็น่าซื้อนะ รายการต่อไปเนี่ยท
ครับ
ไทยน่าซื้อ แต่ว่า
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ไทยยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อต่อไป
โอเค ๆ
นี่เห็นไหม เห็นไหม
เออ
โอเค
กูต้องกลับมาเชื่อมโยงแบบ
แม่
อย่าอย่าดิ
โอเค
แม่
อย่าดิเดี๋ยวเสียวหมด
แม่ผมเลยยังชอบเลยคนคนที่มันเก็บเชื่อมโยงจาก ChatGPT เนี่ย
เหมือน แม่ พูด ไม่ เอาจริง โอ้โฮ เหี้ยแรงเกิน
อ้าว ไม่พูดเงี้ย
โทษ
อ่ะ